ฮัลโหลเพื่อนคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tararat Sriurai คอม อีกแล้วนะคะเพื่อนทุกคนเดี๋ยวพี่อ้อมจะมา แนะนำรุ่นพี่ก็คือเอ้ยแนะนำหนังสือเรียนภาษาต่างประเทศที่อ้อมเรียนคราวนี้เรียนสามภาษาเลยมันมีภาษาแล้วญี่ปุ่น จีน เกาหลีอะไรเงี้ย เกาหลีพี่อ้อมจะจะจดไว้ในโทรศัพท์เอาค่าหาคำศัพท์เนี่ยในโทรศัพท์เอาดีกว่าค่ะเพราะว่า ญี่ปุ่นมันก็เริ่มเข้าเรียนบาง ส่วนแล้วนะคะ แล้วก็อยากแนะนำให้รุ่นพี่ทุกคนอะ ลองหัดเขียนและฝึกเขียนดูบ้างนะคะรุ่นพี่รุ่นพี่โอกาสจะทานทุกคนเลย อดีตรุ่นเอ้ย เป็นรุ่นน้อง พี่อ้อมพี่หนูก็ก็คบกันเหมือนกันเหมือนเดิมอยู่นะคะเพื่อนทุกคนเนาะเพราะว่า เพราะพี่หนูกลับมาแต่เมื่อวานเราเห็นรถมอเตอร์ไซค์อยู่ตรงที่ร้านหมูกระทะแหละตรงหน้าอ้อยกอดจันทาร้านไม่แหละนะหน้าหน้าโรงงานนี่แหละ เห็นรถคุ้นๆ วันนี้จะให้ วันนี้จะให้ทุกคนคะเป็นพยานด้วยนะ พยานอ้อมคนนี้จะทดสอบพี่โหน่ก็คือ ให้พี่โหน่ หา แบบฝึกหัด ฝึกเขียนภาษาญี่ปุ่นหรือจีนเกาหลีก็ได้ หรือภาษาอเมริกาได้พี่โหน่ชอบพี่โหน่ชอบ เรื่องการกีฬาบอลอะไรเงี้ยชอบมากพี่โหน่ชอบมาก เนาะเดี๋ยวแป๊บนึงขอหันกล้องก่อน เดี๋ยวมองเห็นไม่ชัดนะเดี๋ยวดู อันนี้เห็นเป็นรอยสิวหน่อยนะเพราะว่า เนาะ วันนี้ ใช้แอปหน่อยนะคะเวลาถ่ายคลิปเนาะเพราะว่าอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เช่นเคยเหมือนกันบอกบอกย้ำทุกครั้งเลยนะคะว่าไม่ได้ถ่ายคลิปมานานแสนนานมากแล้วนะคะว่าช่วงนี้ชอบ ขายอาหารตามสั่งด้วยก็ ช่วงวันอาทิตย์แม่พี่อ้อมก็ขายก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ย มาลองชิมได้ทุกเมื่อเลยค่ะอร่อยมากเลยนะทุกคน เพื่อนๆว่าก่อนจะทานทุกคนแล้วก็เพื่อนๆที่ เคยเรียนด้วยกันสมัยเด็กด้วยกันด้วยนะสมัยเรียนมัธยมด้วยกันก็มาด้วยนะ เข้าเรื่องกันดีกว่าค่ะกับเรียนภาษาต่างประเทศนะ ที่เราจะนำแนะนำหนังสือหรือรีวิวให้ดูไปในตัวด้วยว่า คัดตั้งแต่วันก่อนแล้วค่ะเป็นสองสามคำแล้ว แนะนำวันนี้กันเลย หนังสือคัดของภาษาญี่ปุ่นนะมันหางก้องกับหัวกับหางนะ ซื้อมาเท่าไหร่ปะหกสิบแปดบาทแน่ ซื้อในแอป Lazada นะเพราะว่าเดี๋ยวจะเก็บมันซื้ออีก ถ้าค่านี้หมดเดี๋ยวก็จะซื้อใหม่อีกรอบนึงนะ เพราะ มันถูกมากเลยนะเพื่อนๆในของแอป Lazada ใช้ดีมากแนะนำเลยนะคะ หาซื้อได้ในแอป Lazada หรือ Shopee อะไรก็ได้นะ เราต้องเช็คราคาบ่อยๆด้วยนะคะเพื่อนๆทุกคนนี่คือเทคนิคพี่อ้อมเองนะไง เวลา ซื้อพวกเสื้อผ้าอะไรอย่างนี้นะ เดี๋ยวให้ดูเปิดดูเลย เป็นไงบ้างเดี๋ยวเปิดดูที่หน้าพี่อ้อมคัดแล้วนะ นี่เห็นไหมเอ่ยก็โฟกัสเนาะ แล้วก็พี่หนูลองฝึกคำลองฝึกทำได้เลยนะ นี่น้องอ้อมแนะนำนะแล้วก็พวกรุ่นพี่ว่าก่อนจะฮาราก็ลองฝึกเขียน ฝึกคัดเรียนภาษา ต่างประเทศกันกับน้องอ้อมได้เลยนะ นี่น้องอ้อมแนะนำเนาะได้ได้ได้เก่งไม่ได้พูดภาษาเก่งเหมือนน้องอ้อมได้ คุณลุงพี่ไม่ต้องกลัวหรอกเพราะว่า หนูเคยเจอคนต่างประเทศที่แมคโครไปแล้วเคยพูดได้แล้วด้วยขอบอก นี่ให้ดูแล้วนะ อันนี้ก็ภาษาจีนได้ตอนมันเกิดนะไอ้ได้ก่อนมันเกิด เพื่อนให้มาเป็นของขวัญ ก็ลองฝึกเขียนดูเดี๋ยว แป๊บนึงนะแบบนี้ให้ตรวจสอบได้ด้วยนะ หลายแบบมากดูดู เล่มใหญ่อยู่ คลิปใกล้จบละเดี๋ยวนึงนะ หลายแบบมากไอ้นี่ หาหน้าไม่เจอ นี่เพื่อนทุกคนนี่ จินเฉินเหมย จีนอ่ะ พูดได้นิดนึงนะ อ่ารีวิวให้ในทั้งนี้แล้วได้แค่ห้านาทีนะแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยกันนะคะแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามให้กันได้เยอะด้วยนะคะ คนดูถึงสามหมื่นฝ่าแล้วนะคะแล้วก็ผู้ติดตามหกสิบ คนแล้วนะแล้วก็ พี่หน่อยลืมเข้ามาดูของหนูด้วยนะจะรอนะพี่หน่อยจะขี่รถมาให้หนูต้องทำตามที่หนูบอกทุกอย่าง ไม่งั้นจะเจอบทลงโทษครั้งใหญ่นะจ๊ะ โอเค
G G